ครับอรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ Xin chào xin chào 你好ไม่ใช่คนละประเทศ <laughs> ครับผมกับเรียนท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ แล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกแบบเป็นทางการนิดนึง <laughs> ทุกคนอยู่ในสูทนะครับ ก็เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับที่พัก เยี่ยมมากนะครับปรบมือให้คณบดีด้วยครับ ขอบพระคุณครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ <laughs> สองท่านนะคณบดีกับพี่แป้งนะครับ <laughs> ก็คืนนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นที่พักแบบ สวยงามอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ที่ฮอยอันนะครับ ทีนี้ในเช้านี้นะครับ กิจกรรมช่วงเช้าก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ระหว่าง วิทยาลัยการท่องเที่ยวเว้นะครับ กับคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเรานะครับ ก็บัสหนึ่งยังไม่ได้พบหน้าค่าตาท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับที่ ร่วมเดินทางกับเรามาด้วยนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ท่านรองอธิการบดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ <laughs> โอ้กำลังเบรกพอดีนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษกรเจตินัยนะครับ รองอธิการบดีนะครับท่านคณบดีคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกนิกาพุ่มทองนะครับ ท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ครับ อาจารย์ประภัสสรสมบัติศรีครับ แล้วก็ ท่านกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันศินีครับ ทั้ง 4 ท่านนะครับ ก็ ตอนเดินทางมาเมื่อวานนี้มาบัส2นะครับ ก็ สำหรับบัส1วันนี้ช่วงเช้าวันนี้นะครับ จะไปที่วิทยาลัยการท่องเที่ยวเวนะครับก็ไปเหมือนจะเป็นลักษณะของการ มีภารกิจเนาะเป็นลักษณะของการ action เพิ่มเติมจาก MOU นะครับ ก็จะมีนอกจากประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยว การโรงแรมนะครับ ที่เป็นภารกิจของวิทยาลัยเป็นหลักนะครับ ก็จะมีเรื่องอื่น ๆ ที่กำลังพัฒนาขึ้นมาในแต่ละหลักสูตร เช่นการธุรกิจอาหารนะครับ health spa อะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยได้มีการเชิญท่านคณบดีจาก 2 คณะมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ท่านอธิการก็เลยมองว่า อาจจะมีความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากการท่องเที่ยวและโรงแรมด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของการสอนภาษาไทยในวิทยาลัยด้วยนะครับ ก็เลยได้เรียน เชิญทุกท่านมาในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งโปรแกรมวันนี้นะครับ เราออกเดินทาง <coughs> จากโรงแรมที่พักนะครับ Imperial Way นะครับ ไปที่วิทยาลัยการท่องเที่ยว นะครับปฏิบัติภารกิจนะครับราวๆสักเกือบ 2 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ 11 นาฬิการาวๆนี้นะครับ ก็เดินทางกลับมาที่โรงแรมนะครับ กลับมาที่โรงแรมสัมภาระนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเช็คเอาท์นะครับ ไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ที่ร้านอาหารในย่านเขตโอลด์ทาวน์เหมือนเดิมนะครับ รถคันใหญ่เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมจะเป็นลักษณะนี้ครับ เมื่อทุกท่านนำกระเป๋าลงมาจากที่พักแล้วนะครับ ทุกท่านนำส่งกระเป๋าขึ้นรถ <coughs> ด้วยตัวเองนะครับ จะได้ make sure ว่ากระเป๋าเราถึงรถแล้วนะครับ เราก็กลับไปรถ2นะครับ ใครมาคันไหนกลับคันนั้นทีนี้ <laughs> เล่นเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับ ใครมาคันไหนกลับคันนั้น ส่งกระเป๋าขึ้นรถของตัวเองนะครับ เบอร์1บัส1บัส2ตามมันเดินทางมานะครับ เมื่อกระเป๋าขึ้นรถเสร็จนะครับ เฉพาะตัวบุคคลนะครับ จะขึ้นรถมินิบัสนะครับ เป็น transfer ไปยังร้านอาหารนะครับ ซึ่งมินิบัสคันหนึ่งจะนั่งได้ประมาณ 28 คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครเสร็จส่งกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตัวเองก็ขึ้นรถนะครับ รถเต็มคนครบออกเดินทางนะครับ ไปรับประทานอาหารที่ ร้านอยู่ในย่านโอลด์ทาวน์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ร้านเดิมนะครับ แต่เป็นย่านเก่าที่เราไปทานเมื่อคืนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า <coughs> ร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ ทางแรมที่เนี่ยก็ จะจัดบริการให้ ซึ่งจะไม่ใช่ร้านอาหารที่ทัวร์ส่วนใหญ่ลง นะครับ เราไม่ค่อยไปร้านทัวร์ลงเนาะ มันไม่ค่อย positive เท่าไหร่เนาะร้านทัวร์ลงนะครับ <laughs> เราก็เลยไปร้านทัวร์ไม่ลง <laughs> อาจจะคับแคบไปนิดนึง แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศของทางนี้นะครับ ของทางนี้ เสียดายใช่ไหมครับ เราไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ <laughs> ใช่ไหมได้ข่าวว่าอาหารอร่อยใช่ไหม <laughs> วันนี้นะครับ นอกจากน้องขวัญเนาะน้องขวัญดูแลพวกเรามาเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับพอดีก็จะมีทีมงานของ เวียดนามอีกหนึ่งคนนะครับ จะมาช่วยเสริมกันนะครับ ก็คือมีน้องเอกนะครับ เอกขอเสียงปรบมือโชว์ตัวหน่อยครับอุ้ยเลี้ยวพอดี นะครับ เอกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาไหมครับ เจอกันที่ฮานอยนะครับ เจอกันที่ทริปฮานอยนะครับ พอดี ทราบว่าคณะ <coughs> ของเรามาตัวเองก็ไม่ว่างนะครับ แต่ว่าส่งทัวร์เมื่อวานเสร็จเรียบร้อยที่ดานังก็เลยมาจอย แล้วก็จะไม่ว่างอีกนะ ก็มาเจอกัน แล้วก็วันที่ จบทัวร์วันที่ 16 เนาะ จบทัวร์วันที่ 16 17 ก็ไปละ <laughs> นะครับโอเค ได้เวลาส่วนหนึ่งมาเนาะก็ยังดีนะครับ
ครับเย็บ